สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับ อยู่กับช่องหำน้อย channel ครับนี่ครับรถหนังครับ เตรียมพร้อมออกงานครับ จัดของเตรียมออกงานครับนี่ งานบัตมีครับ แต่ว่าเตรียมไว้ งานยังไม่มีแต่ว่าเตรียมไว้เตรียมไว้เผื่อมันมีงานด่วน จัดของขึ้นเซ็ตเรียบร้อยครับเหลือแต่ออกงานครับ เหลือแต่ถางานมา สนใจติดต่อได้ครับ 0933571899 ตลอด 24 ชั่วโมงครับ จอขนาด 6 เมตร 8 เมตร 10 เมตร 14 เมตรครับ มีหลายขนาด มีหลายขนาดหลายราคา ราคาเป็นกันเองครับพี่น้องครับ ราคาบ่แพง ตัวนี้ก็จะเป็นรถเวที รถเวทีก็มีแต่ตู้ครับ มาทันแล้ว อันนี้เวทีขึ้นอยู่ เอาแต่ตู้ขึ้นไว้ซื่อๆโอ้เห็นหยังกันนอนี่
ผู้บ่าวมีลูก
โอ้ลื้อแล้วบ่นี่ มั่งแล้ว
หัวเอวลั่นปัด
คือได้มั่ง
ใจเย็นๆใจเย็นๆค่อยเป็นค่อยไป
โอ้มั่งรถแห่แล้วบัดนี้
เอมี่ตกแล้ว แม่อายป่าน้องอาจารย์
โอ้มั่งแล้วบัดนี้เอา
คอยยิ้มให้น้องแค่ คนงออย่าเสียเสียใจจัดไป โอเค
เอา
ติดทั้งถึง
มั่งกับพาวเวอร์เสียงหมดแล้วครับพี่น้อง
ติดแต่ทั้งถึง
เฮ้ย
เสียงมาทั้งถึงเออแจ๋ว
พาวเวอร์เสียหมดแล้ว ลงจางปางแล้วบัดนี้ มันเกี่ยวไปได้ เรือตะลิก
ไม่ตัดจะยามันดี กระถาขอนมันบ่มีแห้ง
โอ้ ขาดบ่ ไอ้จื้อ โอ้
เอาตีทางหนึ่งดูทาง
สร้างมั่งได้นี่
ของแท้เนาะ
เออ
สี่
สร้างมั่งสร้างมั่ง
ไว้ให้ บาดคนเล่น
ว่าปัจจุบันเราถึงอ่ะ
เฮาผู้เดียวด้วย
เออ สาเหตุที่มั่งก็เพราะว่าเปลี่ยน แนว วาง power ใหม่ครับ เปลี่ยนลายเปลี่ยนลาย ลายเก่ามันแคบครับ สิเปลี่ยนเป็นลายแบบนี้ลายขวาง เปลี่ยนเป็นลายขวางลายยาวมันแคบ โอ้มันคือผู้เดียวครับ แผ่น power back power ครับ โอ้ จานฟอนมังเงี้ยบ่ซั่น ขาด ทั้งเกียร์ทั้ง ตีเขาเข้าไป
เลย
เด็กมันปีแห้งแล้วเด็กมันมา
ตัวนี้สี่มุมเลยเนี่ย
แฟนก็กึกออกไปเลย
มันก็ยืดซื่อๆ
หักละหักรัดอะไรเนี่ยเดี๋ยวพอไล่
ได้กงขวง
เออ
ขอเสียงวัยรุ่นที่ยังไม่เมาหน่อยจ้า จำนี้บอกตอนที่เราเป็นตั้งแต่น้อยไอ้มัก
เป่าฝุ่นเสร็จเรียบร้อยครับพี่น้องครับ นี่ ฟาวเวอร์รถแห่ หมักน้ำมาเป่าฝุ่น จัดระเบียบเสร็จระบบไหม ตอนนี้กำลังเอา power ไปส่งรถแห่ เอกไปเอก ไปเอก ไปเอก อ๋อ เอาเพิ่มมาส่งครับผม
เงินจ่าย
ไม่
จ่ายเงินแล้วบ่
จน บ่แล้วเพิ่นว่ามาเก็บเงินไปทางเพิ่นนะ
บ่
เออ
เซ็นไว้ก่อน
เสร็จไปแล้ว
เอาเมื่อก่อนเถอะ
ไม่
มื้ออื่นค่อยมาใหม่
มาแล้วใกล้เด้นี่
เอาเมื่อก่อนมืออื่นจังว่าไหม
มันไกล มันบ่มีค่าน้ำมันมันเอาค่าน้ำมันข้างหน้าเขาว่า
โอ้ยนอนถ่าแล้ว
โอ้ถ่ายยังไงเขาจับไม่ใช่
นอนถ่าแล้ว
เจ้าของไม่ใช่
ของเพิ่นมาอยู่ครับ
1 2 3 4 5 6 7 8
ของเพิ่น ของ
120,000ครับ
กะ ขึ้นไปก่อนครับ
120,000ราคากันเอง
ของเพิ่นมาอยู่ ของเพิ่นไปหาเมียหน่อยอยู่ครับ
โอ้
เมียหน่อยคลอดลูกว่าจันวะ
เป็นได้เสียเงินเดียวนี่
นอนหาแล้วครับ
โอ้บ่ไหวบ่ไหวบ่ไหว
เอาไว้ก็ต้องไว้ครับ
โอ้ อุตส่าห์มาส่งอย่างนี้ส่งถึงทีเลย8แผ่น TDK 12,000เรียบร้อยครับ นี่คือภูเขาล็อกนะ กวางก็กันป่ะ
ครบบ่ล่ะ
นะครับพี่น้องคลิปนี้สักนี้คลิปหน้าพอกันไหมครับ แต่ฟังเสียงครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ดังบ่ ดังบ่
ไม่ยินไม่มันดี
ดังบ่